เดือดไม่หยุดกับประเด็นร้อนในวงการบันเทิงที่จู่ๆก็ถูกขุดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเมื่อเจนเจนจินดาเพื่อนสนิทของดาราสาวสุดแซ่บแพท ณปภาออกมาเล่านิทานผ่านโซเชียลมีเดียที่หลายคนฟังแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องนี้คุ้นมากงานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตื่นตัวพร้อมตามสืบกันแบบไม่มีพักเพราะนิทานที่ว่านี้เกี่ยวโยงกับข่าวลือดารานักร้องชายอักษรย่อ ชะ กับนางพญาเด็กแว้นที่เคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้ โดยเจนได้เขียนไว้ว่าการครั้งหนึ่งนานมาแล้วดารานักร้องชาย ชะ อยากจิ้นกับนางพญาเด็กแว้นทั้งที่ตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้วแต่นางพญาเด็กแว้นไม่อินด้วยแล้วขอจบแต่ดารานักร้องชาย ชะ ไม่ยอมขอจิ้นต่อเพราะแม้จะไม่จบประโยคแต่ก็เล่นเอาหลายคนถึงกับย้อนความทรงจำกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่เคยมีการเชียร์คู่จิ้นดังอยู่ช่วงหนึ่งและบอกเลยว่างานนี้แฟนคลับที่ตามข่าวในยุคนั้นต่างก็เชื่อมโยงไปถึงคู่ของแพท ณปภาและอดีตพระเอกนักร้องชื่อดังที่เคยตกเป็นข่าวจิ้นแรงแบบไม่เคลียร์ บรรยากาศใต้โพสต์ของเจนยังร้อนระอุด้วยคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่บอกว่าณปภาคินปะคะตอนนั้นเชียร์แพทมากเลยแต่ผู้ชายดูเก๊กนักข่าวรู้แต่ไม่พูดมานานมากแม่รอวันแก้แค้นสิบปีเลยแม่แผลทอดแล้วถือว่าโชคดีมากๆรวมถึงคอมเมนต์ที่โยงถึงดาราสาวคนอื่นที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยความคับข้องใจที่เก็บไว้ในใจมานาน